สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในเรื่อง สับเซต นะครับ มาถึงในตอนที่สี่ของเรานะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ใน สับเซต เนี่ยจะหมายถึงอะไรและมันมีลักษณะยังไงนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ อ่ะ มาดูครับ สับเซต คืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือ อ่า มันจะมีสมมุติว่ามีเซต อ่า มสี่นะครับ เซตของมสี่ของเรานะครับ มสี่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เซตของ สี่ทับหนึ่ง นะครับ สี่ทับสอง สี่ทับสาม สี่ทับสี่ สี่ทับห้า นะครับ สี่ทับหก อย่างเงี้ยครับ ก็จะประกอบไปด้วยห้องต่างๆนะครับ โรงเรียนไหนมีเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ เขียนซ้ำทำไมนะฮะ สี่ทับห้า นะครับ สี่ทับหก นะครับ ถ้ามี ยี่สิบ ห้องก็ไปจนถึง สี่ทับยี่สิบ นะครับ ซึ่งเราก็จะบอกว่า สี่ทับหนึ่ง เนี่ยนะครับ เป็นสับเซตของมสี่ นะครับ เซตของนักเรียน สี่ทับหนึ่ง เป็นสับเซตนะครับ ของนักเรียนมสี่ นะครับ ขอย่อๆแล้วกันของมสี่ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือความเป็นสับเซตนะครับ ก็คือจะเป็นสมาชิกบางส่วนนะครับ ซึ่งรวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วก็อยู่ในเซตใหญ่นะครับ ก็ไปดูความหมายกันนะครับ ว่ามันคืออะไร บทนิยามเนี่ยเขาบอกว่า เซต A เป็นสับเซตของเซต B นะครับ ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวนะครับ ทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B ด้วยเหมือนกันนะครับ ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เราก็อาจจะพูดว่า สี่ทับหนึ่ง เป็นสับเซตของมสี่ อย่างเงี้ย สี่ทับสอง เป็นสับเซตของมสี่ นะครับ เพราะว่าสมาชิกทุกคนของมสี่ทับหนึ่ง ก็เป็นเป็นสมาชิกของมสี่ เหมือนกันนะครับ หรือ สี่ทับสาม เป็นสับเซตของมสี่ ซึ่งนะครับ ถ้าเป็นเซตของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับ เซตของนักเรียนมสี่ ก็จะเป็นสับเซตของนะครับ นักเรียนทั้งโรงเรียน ประมาณนี้นะครับ สับเซตก็คือเป็นสมาชิกบางส่วนนะครับ กลุ่มของสมาชิกบางส่วนนั่นเอง โอเคครับ เราไป ดูแผนภาพนะครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ยที่วาดให้ดูตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะครับ A เป็นสับเซตของ B นะครับ A ก็จะอยู่ใน B เช่นนะครับ สมมุติว่าเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ A เป็นหนึ่ง สองนะครับ B มันก็ต้องมีหนึ่ง สองอย่างเป็นอย่างน้อย แล้วก็อาจจะมีสาม สี่เพิ่มเข้ามานะครับ หนึ่ง สอง ก็จะอยู่ในวง A B ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการเขียนเซตในรูปแบบของแผนภาพเวนนะครับ เวนออยเลอร์นั่นแหละ โอเคนะครับ พอเข้าใจคอนเซปต์ของสับเซตแล้วเราไปดูกันครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้เช็คนะครับว่า A เป็นสับเซตของ B หรือไม่ และ B เป็นสับเซตของ A ไหมนะครับ เช็คสองข้อ อ่า ตามนิยามครับ สมาชิกทุกตัวของ A ต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วย หนึ่ง นะครับ มีใน A ก็มีใน B เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ตอบว่า A เป็นสับเซตของ B นะครับ ต่อไปเช็คว่า B เป็นสับเซตของ A ไหม มันก็ไม่เป็นอยู่แล้ว เพราะว่า B มันใหญ่กว่านะครับ B ไม่เป็นสับเซตของ A ถ้าเราจะบอกเหตุผลนะครับ เราก็บอกว่าเพราะอะไร เพราะว่ามีสมาชิกบางตัวเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ อ้างอิงจากนิยามนะครับ เพราะว่าสองเนี่ยมันเป็นสมาชิกของ B แต่สองไม่ได้เป็นสมาชิกของ A นะครับ มันจึงไม่เป็นสับเซตนะครับ แบบนี้ ถ้าเราจะวาดภาพ ก็จะได้ภาพแบบนี้เนาะ เซต A นะครับ อยู่ในเซต B เซต A มีสมาชิกคือหนึ่ง B มีศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะมีหนึ่ง เอ่อ ศูนย์ กับสอง อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ไปต่อครับ ข้อสอง ให้เช็คว่า สองเซตนี้เป็นสับเซตกันไหมนะครับ เหมือนเดิม อ่ะ ไปดูครับ A เท่ากับ สาม สี่ ห้า หก B เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ทำไงครับ เช็คครับ ครบทุกตัวไหมที่มันอยู่ซึ่งกันและกันนะครับ A มีสาม B ก็มี A มีสี่ B ก็มี ห้า มี หก ไม่มี ถูกไหม เมื่อหกไม่มีแบบนี้แปลว่า A ไม่เป็นสับเซตของ B นะครับ เพราะหกอยู่ใน A แต่หกไม่อยู่ใน B ทีนี้เช็คของ B บ้าง B มีศูนย์ A ไม่มี เพราะฉะนั้นตอบว่า B ก็ไม่เป็นสับเซตของ A นะครับ เหตุผลก็นั่นแหละ ยกมาสมาชิกมาสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่ออ้างว่ามันไม่ได้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไปต่อครับ ข้อนี้ให้เช็คเหมือนเดิมครับ เซต A ให้มาแล้วแบบแจกแจงสมาชิก แต่เซต B เนี่ยให้มาแบบบอกเงื่อนไข ซึ่งการให้มาแบบบอกเงื่อนไขเราก็ต้องแปลงเป็นแบบแจกแจงสมาชิกซะก่อน นะครับ เซต B จะเท่ากับเซตที่มีสมาชิกหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เรามาดูเงื่อนไขของ B กันนะครับ B เป็นตัวแปร x ซึ่งให้สมการมาเป็น x เท่ากับ สอง n ลบหนึ่ง นะครับ ทีนี้ต้องไปดูอีกว่า n คืออะไร n เป็นจำนวนนับ นะครับ n เป็นจำนวนนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด นะครับ ทีนี้เราอยากรู้ x ต้องเอา n เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ยไปแทนลงในสมการเพื่อหาค่า x อ่ะ แทนทีละตัวครับ ถ้า n เท่ากับหนึ่งนะครับ x จะเท่ากับสองคูณ n ก็คือคูณหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับ สองลบหนึ่งเป็นหนึ่ง นะครับ ต่อไป n เท่ากับสอง x จะเท่ากับสองคูณสองลบหนึ่งก็เท่ากับ สาม ต่อไป n เท่ากับสาม x จะเป็นเท่าไหร่ x เท่ากับ สองคูณสามลบหนึ่งเท่ากับห้านะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกเนี่ยเขียนใน B ได้เป็นหนึ่ง สาม ห้า ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเจ็ด เก้านะครับ จุดจุดจุด นะครับ แนวโน้มมันมาแบบนี้แล้ว ไม่เชื่อก็ลองหา n ในตัวถัดไปครับ n เท่ากับสี่เป็นเท่าไหร่ n เท่ากับห้าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ทีนี้เรามาเทียบนะครับว่า A กับ B เนี่ยเป็นสับเซตกันไหม จะสังเกตเห็นว่า นะครับ พบว่า A เนี่ยเท่ากับ B เลยถูกปะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า จุดๆเหมือนกัน นะครับ ดังนั้น ถ้ามันเท่ากันเนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยว่า A เป็นสับเซตของ B และ B ก็เป็นสับเซตของ A เหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างเป็นสับเซตของกันและกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตที่เท่ากันนะครับ ตรงตามนิยามพอดี เพราะว่า A ทุกตัวก็อยู่ใน B B ทุกตัวก็อยู่ใน A นะครับ โอเค เราก็ตอบได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ ย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนื้อหาเยอะค่อนข้างที่จะ ต้องไปไวนิดนึงนะครับ โอเคครับ ไปที่ตัวอย่างที่สองครับ ให้ A เป็น เซตที่มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับ เซตใดเป็นสับเซตของ A บ้าง เซตใดเป็นสับเซตของ A บ้าง เราจะมาตรวจสอบกันนะครับว่า เซตข้างล่างเหล่านี้ มันเป็นสับเซตของ A ใช่หรือไม่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ตอบเป็นจริงกับเท็จนะครับ ถ้าจริงก็ ใส่ true นะครับ T เท็จก็ใส่ F นะครับ จริงหมายถึงว่าเป็นสับเซต เท็จหมายถึงว่าไม่เป็นสับเซตนะครับ สมมติว่ามันมีข้อความอย่างนี้นะครับ เซตหนึ่งเป็นสับเซตของ A เนาะ อ่ะต่อไปครับ เรามาเช็คกันครับ อ่ะทีละตัว เซตหนึ่งเป็นสับเซตของ A หรือไม่ เช็คครับ ทุกตัวต้องมี หนึ่ง มี มี เพราะฉะนั้น จริง ต่อไปครับ หนึ่ง มี เก้า มี จริง นะครับ ต่อไป ห้า มี จริง ต่อไปครับ หนึ่ง มี สาม มี ห้า มี จริง นะครับ ต่อไปครับ สาม ห้า เก้า มี จริงครับ อันนี้คือเซตว่างนะครับ เซตว่างจริงครับ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ นักเรียนจดเพิ่มนะครับ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ เป็นข้อกำหนดนะครับ นักเรียนสามารถหาวิธีพิสูจน์ได้ในอินเทอร์เน็ต Search Google เจอเลยนะครับ เซตว่างทำไมเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ search ว่าอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปต่อครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ ศูนย์ ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเป็นเท็จนะครับ ศูนย์ไม่มีใน A เลย ต่อไปครับ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า มีหมดเลย จริง สาม เก้า หนึ่ง หก ไม่มีนะครับ เท็จ สาม เก้า หนึ่ง จริง เจ็ด หนึ่ง จริง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า จริง นะครับ ซึ่งนี่คือเซต A เลย นักเรียนจดเพิ่มไปอีกครับ เซตของตัวมันเองย่อมเป็นสับเซตของตัวมันเองเสมอนะครับ A เป็นสับเซตของ A เสมอ เพราะว่าเป็นเซตที่เท่ากัน โอเคนะครับ A เป็นสับเซตของ A เสมอ และเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ อ่า ตัวอย่างที่สองผ่านไปครับ อ่า ไปดูที่ตัวอย่างที่สามนะครับ ตัวอย่างที่สาม เซต A เนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะฮะ จะเห็นว่ามันมีปีกกาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มาดูก่อนว่า A มีสมาชิกเป็นใครบ้าง แล้วให้เช็คว่าข้างล่างนี้เป็นใครบ้างที่เป็นสับเซตกันนะครับ อ่ะ มาดูทีละตัวครับ เซต A มีสมาชิกตัวที่หนึ่งคือหนึ่ง สมาชิกตัวที่สองคือตัวนี้ ตัวที่สามคือตัวนี้ ตัวที่สี่คือตัวนี้ ตัวที่ห้าตัวนี้ แปลว่า A มีสมาชิกทั้งหมดห้าตัวดังนี้นะครับ บางคนอาจจะงงว่า เอ้ย สมาชิกมันสามารถที่จะเป็นเซตได้ด้วยเหรอเนี่ย มันมีปีกกานะครับ เราเคยเห็นแต่ว่ามันเป็นจำนวนเฉยๆใช่ไหมครับ เซตนะครับสามารถมีสมาชิกเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นจำนวนก็ได้ จะเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นข้อความก็ได้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษยังไงก็ได้นะครับ สมาชิกของเซตเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้แค่อยู่ในรูปแบบของสมาชิกที่เป็นรูปแบบเซตนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพียงแค่ว่ามันจะมีปีกกาเยอะ แล้วเราอาจจะดูงงนิดหน่อยนะครับ โอเค มาดูกัน มาเช็คกันเลยครับ เซตหนึ่งเป็นสับเซต ของเซต A หรือไม่นะครับ มาเช็คกันว่าตรงกับ นะครับ ตรงกับทั้ง ห้า ตัวนี้ไหม อ่า มาเช็คครับ ทีนี้เนี่ย ปีกกามันเยอะ นะครับ ปีกกามันเยอะ เราจะ ต้องมีเทคนิคในการทำนะครับ นั่นก็คือตัดวงเล็บ แล้วเช็คตัวในวงเล็บว่ามีเหมือนกันไหมอ่ะ ตัดของ A ก่อนครับ ตัดของ A ปุ๊บ เราจะเจอสมาชิก ห้า ตัวแบบนี้ ต่อไปครับ มาตัดตัวที่เราจะเช็ค ตัด ตัด นะครับ หนึ่ง มีเหมือนกัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงนะครับ เป็นจริงก็คือเป็นสมาชิก เอ้ย เป็นสับเซตนะครับ เซตนี้เป็นสับเซต ของเซต A อ่ะ ต่อไปครับ ตัด ตัด เจอ สอง สอง มีไหมครับ ที่ใกล้เคียงก็มีตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งไม่ใช่นะครับ มันไม่มีเลขสองเฉยๆ ถูกไหมครับ ไม่ได้ตรงกับหนึ่งในห้าตัวนี้เลย เพราะฉะนั้น เป็นเท็จนะครับ ไม่มีสองอยู่ในเซต A ต่อไปครับ ตัด ตัด มีสามอยู่ในเซต A ไหมครับ มีตัวที่สี่ จริง ต่อไปครับ ตัด ตัด สี่ มีไหมครับ ไม่มีนะครับ มีแต่เซตสี่ เพราะฉะนั้นเป็นเท็จ ต่อไปครับ ตัด ตัด หนึ่ง มี สอง ไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นเท็จนะครับ มีไม่ครบทุกตัวก็เป็นเท็จเนาะ ต่อไปครับ ตัด ตัด หนึ่ง มี สาม มี ดังนั้นเป็นจริงนะครับ ต่อไปครับ ตัด ตัด เซตสอง มี สาม มี จริง นะครับ แบบเนี้ย ตัด ตัด หนึ่ง มี เซตสอง มี สาม มี จริงนะครับ โอเค ไปต่อครับ ด้านขวาบน ตัด ตัด เซตสี่ มี เซตสาม ไม่มีนะครับ เป็นเท็จ ต่อไปครับ ตัด ตัด เซตหนึ่ง สอง มี เซตสี่ มี จริงนะครับ ต่อไปครับ ตัด ตัด เซตหนึ่ง ไม่มี เซตสอง มีนะครับ จริงๆ เช็คได้ตั้งแต่ตัวแรกแล้วครับ เป็นเท็จนะครับ ถ้าไม่มีก็เท็จเลย ต่อไปครับ ตัด ตัด หนึ่ง มี เซตสอง มี เซตหนึ่ง สอง มี สาม มี เซตสี่ มีนะครับ จริง ซึ่งเซตนี้ก็คือ เซต A นะครับ A ย่อมเป็นสับเซตของ A ดังนั้นก็เป็นจริงนะครับ อ่า ได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครงงนะครับ ย้อนทำ ย้อนดูอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ อ่า ไปที่ตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ ให้เซต A เป็นเซตนี้ จงบอกว่าข้อใดเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ อ่า ทีนี้ข้อนี้มันเริ่มวุ่นวายแล้ว วุ่นวายเพราะอะไร เพราะว่าจะสังเกตเห็นว่ามันมีทั้งสองสัญลักษณ์เลย ทั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ ซึ่งนักเรียนลืมไปหรือยังครับ ว่าไอ้เครื่องหมายที่ไฮไลท์สีชมพูเนี่ยคืออะไร มันก็คือความเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับ นะครับ ความเป็นสมาชิกเนาะ อย่างเงี้ย แสดงความเป็นสมาชิก ส่วนอันนี้ก็คือแสดงความเป็นสับเซตนะครับ โอเค ข้อนี้จะให้เช็คว่าจริงหรือเท็จ ข้อหนึ่งเนี่ยอ่านว่าศูนย์เป็นสมาชิกของ A จริงไหมนะครับ อันที่สองคือเซตหนึ่งเป็นสมาชิกของ A จริงไหมนะครับ การทำแบบนี้นะครับ มันอาจจะงงมากๆนะครับ เพราะว่ามันปนกันไปหมดเลย อ่ะ เรามาทำอันที่เป็นไฮไลท์สีชมพูก่อนนะครับ ที่เป็นแบบเช็คความเป็นสมาชิกนะครับ อ่ะ เรามาเช็คแบบสีชมพูก่อน ทีนี้เทคนิคในการเช็คนะครับ ให้มาดูหน้านี้นะครับ สไลด์ถัดไป เทคนิคการตรวจสอบความเป็นสมาชิกและสับเซตนะครับ ความเป็นสมาชิกเนี่ยให้ตัดขวา ถ้าเป็นสับเซตให้ตัดซ้ายและขวานะครับ ความเป็นสมาชิกตัดขวา ตัดขวาก็คือตัดวงเล็บปีกกาทางด้านขวานะครับ ของเครื่องหมายนะครับ เรียกว่าด้านขวานะครับ เนี่ยด้านขวา ตัดปีกกาไปเลยเหมือนที่เราเคยทำนะครับ เมื่อตัดปีกกาเสร็จเราจะเจอกับสมาชิกแบบนี้ครับ ห้าตัว ทีนี้ทางซ้ายก็คือทางนี้นะครับ ถ้าเป็นสับเซตก็ตัดทางซ้ายด้วย ถ้าเป็นสมาชิกก็ไม่ต้องตัดนะครับ โอเค เรามาดูแบบแรกกันนะครับ แบบที่เป็นสมาชิกนะครับ ให้ตัดขวาเฉยๆนะครับ ตัดเฉพาะขวา ขวาคือตัวไหน ซ้ายคือตัวไหนนะครับ ทางนี้คือซ้ายเลขศูนย์ ตัว A คือด้านขวา การเป็นสมาชิกต้องตัดเฉพาะด้านขวา เพราะฉะนั้นไปตัดวงเล็บปีกกาของเซต A ครับ ตัดวงเล็บปีกกาของเซต A อ่ะ ตัดไป ตัดไปแล้วเราจะพบกับสมาชิก หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า นะครับ ขีดเส้นใต้เพื่อให้ไม่งงว่ามันมีสมาชิกตัวไหนบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาเช็คกันเลยครับ ศูนย์มีในสมาชิกของ A ไหมครับ มีจริงนะครับ ศูนย์เป็นสมาชิกของ A ต่อไปครับ เซตหนึ่ง นี่ไงครับ มีจริง ต่อไปครับ สอง มีตัวที่สาม จริงนะครับ ต่อไปเซตสอง เซตสองเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกใช่ไหมครับ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่ได้เป็นสมาชิกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจริงนะครับ ต่อไปครับ เซตศูนย์ สอง มีครับตัวที่สี่จริง ต่อไป ตัวนี้หน้าตาแบบนี้ก้อนนี้มีในสมาชิก A ไหมครับ ก็พบว่าไม่มีถูกไหมครับ ไม่มีก็ไม่เป็นสมาชิกในเซต A ซึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เป็นจริงนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คว่าเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก ต่อไปไปดูอันเดิมที่เราเคยทำกันนะครับอ่ะไฮไลท์สีเขียวครับ แบบที่เป็นสับเซตอ่ะไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ แบบที่เป็นสับเซตอ่ะเช็คจากซ้ายนะครับ จากทางซ้ายก่อนนะครับ คอลัมน์ซ้ายก่อน เทคนิคการเช็คสับเซตนะครับอ่ะกลับไปดู ให้ตัดทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัดทั้งซ้ายและขวาคืออะไรนะครับ ตัดซ้ายก็คือตัดตัวที่ต้องการเช็คเนี่ยครับ ตัดขวาก็คือตัดที่ทางด้านขวานี้เลยนะครับ แล้วเช็คว่าสองมีตรงกันไหม สองมี สองมี เพราะฉะนั้นเป็นจริงนะครับ เป็นจริงอย่างนี้ อ่ามาเช็คกันครับ เซตสาม ถ้ามันเป็นสับเซตตัดซ้ายและขวา ขวาเราตัดไปแล้วคือตัดเซต A ตัดซ้ายครับ ตัดตัด เจอสามมีไหมครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นเท็จนะครับ เลขสามไม่มีในหนึ่งในห้าตัวนี้เลย ต่อไปครับ ตัดตัดนะครับศูนย์มีจริง ต่อไปครับ ตัดตัดศูนย์มีสองมี แต่เขาบอกว่าไม่เป็นสับเซต เพราะฉะนั้นเป็นเท็จนะครับ ต่อไปตัดตัดสองมีจริง ตัดตัดศูนย์มีสองมีเซตสามมีจริงนะครับ ต่อไปทางด้านขวานี่ครับโอเคฮะ ตัดตัดเซตศูนย์สองมีตัวที่สี่ครับ อันนี้ไม่มีครับเซตสองก็เป็นจริงหรือเท็จอย่าเพิ่งเช็คครับ เมื่อมันไม่เป็นสับเซตนะครับ เขาบอกว่าไม่เป็นก็เป็นจริงนะครับ ต่อไปตัดตัดเจอสองมีเซตหนึ่งมีจริง ต่อไปครับ ตัดตัดเซตศูนย์ไม่มีตั้งแต่ตัวแรกเพราะฉะนั้นเป็นเท็จ ต่อไป ตัดตัดศูนย์มีเซตหนึ่งมีสองมีเซตศูนย์สองมีเซตสามมี ดังนั้นจึงเป็นสับเซตของ A นะครับ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นสับเซตดังนั้นจึงเป็นเท็จนะครับ ได้แบบนี้เลยอ่าอันนี้ก็คือการเช็คความเป็นสมาชิกและความเป็นสับเซตนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ งงนิดนึงนะครับ ถ้านักเรียนไม่ได้มีเทคนิคนะครับ ใครจะดูตาเปล่าก็ได้โดยที่ไม่ต้องตัดวงเล็บก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วก็มองละเอียดนะครับ แต่ถ้า ใครงงนะครับ พยายามตัดวงเล็บก็จะมองง่ายขึ้นนะครับ แต่เราต้องจำเทคนิคให้ได้ว่า เป็นสมาชิกให้ตัดขวาอย่างเดียว เป็นสับเซตให้ตัดทั้งซ้ายและขวานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้จำไว้เนาะ ถ้าใครอยากเช็คนะครับ ในชีตแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมี ไอ้สไลด์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คด้วยตัวเองได้โดยการปิดเฉลยอันเดิมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเช็ค ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรวจกันว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นการเช็คความเป็นสับเซตเนาะ ตรงนี้บอกไปแล้วนะครับ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ มีวิธีพิสูจน์ใน Google สามารถ search ได้เลยนะครับ เต็มไปหมดเลย นะครับ เป็นวิธีที่ยืดยาวนะครับ ต้องแยกคลิปออกไปนะครับ ก็จะได้ก็จะได้ไม่ยืดยาวมากเนาะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะครับ ก็จำไว้ อ่า ทีนี้นะครับ ขอ จบ part แรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครั้ง อ่า คลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ เช็คความเป็นสับเซตแท้แล้วก็สับเซตทั้งหมดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้ก็จะมี อะไรบ้างครับ หนึ่งก็คือ นิยาม ของสับเซตนะครับ ก็ได้รู้จักสับเซต คอนเซปต์ของมันคืออะไร นะครับ สองก็คือได้การตรวจสอบนะครับ ความเป็นสับเซตนะครับ ว่าจริงหรือเท็จ นะครับ ตรวจสอบความเป็นสับเซตนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ได้สองอย่างนี้นะครับ ในครั้งหน้าก็จะเป็นเรื่องของการ หาสับเซตแท้นะครับ แล้วก็หาจำนวนสับเซตทั้งหมดนะครับ โอเค part นี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ